สนุกสนานกันไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เลขหนึ่งโอเค ฮะ ขอขอขอเลข มีหนึ่งแล้วก็ต้อง ฮะ หนึ่งศูนย์นะ จริงอ่ะ ดีป่ะเลขนี้ดีอ่ะหนึ่งศูนย์ อ่าคุณพี่ชื่ออะไร อนันต์อ๋อชื่อดีเป็นมงคล ไอ้ตัวหนึ่งโอ้โห หนึ่งศูนย์ มองก่อนอะไรที่อยู่ใกล้ตัว ฮะ หนึ่งศูนย์เก้าอ่ะซื้อกันเองนะไม่เกี่ยวนะ ซื้อกันเองแล้วก็ตีกันในครอบครัวต่อไป ครับผม ทุกๆเดือน ผมก็จะได้ยินพ่อกับแม่ลั่นบ้านกันเรื่องตัวเลขนะครับผมก็จะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ไรอัลนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ